การเปิดไฟล์และการแสดงตารางนะคะ หลังจากที่เราได้สร้าง รูปแบบไฟล์ฐานข้อมูลกำหนดคุณสมบัติเบื้องต้น และเก็บไว้ในเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วนะคะ การเปิดไฟล์ฐานข้อมูลและการป้อนข้อมูลลงในตารางนะคะ ทำได้โดยการเปิดไฟล์ฐานข้อมูลขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเปิดตารางนะคะ ฐานข้อมูลเมื่อโปรแกรมแสดงตารางออกมานะคะ แล้วเราสามารถนะคะทำงานกับข้อมูลได้หลายอย่างนะคะ เช่น การเพิ่ม การแก้ไข หรือลบข้อมูลในตารางนะคะ การเปิดไฟล์และการป้อนข้อมูลลงในตารางนะคะทำได้ในขั้นตอนดังนี้นะคะ ก็คือ 1 นะคะ เปิดโปรแกรม Microsoft Access 2003 นะคะ แล้วคลิกเลือกเมนูแฟ้มนะคะ แล้วเลือกเปิดนะคะ ต่อมานะคะในข้อ 2 นะคะ เลือกโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ไว้นะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะ ได้สร้างโฟลเดอร์ชื่อ Data 1 ไว้นะคะ และเก็บไว้ในโฟลเดอร์ ในตัวอย่างนี้นะคะ ได้สร้างชื่อไฟล์ว่า Data 1 นะคะ และเก็บไว้ในโฟลเดอร์ Access 2003 นะคะ ข้อ 3 นะคะ คลิกที่ชื่อไฟล์นะคะ และคลิกปุ่มเปิดนะคะ เช่นนักเรียนดูตามรูปนะคะ ตามรูปที่ 5.12 นะคะ เป็นการเปิดไฟล์นะคะ เริ่มต้นก็คือเราไปเปิดไฟล์ก่อนถูกไหมคะ เปิดไฟล์เสร็จเลือกโฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ไว้นะคะ เมื่อเลือกโฟลเดอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว คลิกที่ชื่อไฟล์แล้วก็คลิกปุ่มตกลงนะคะ ก็เป็นอันว่าเราเปิดไฟล์ที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ได้ขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะ โปรแกรมจะแสดงตาราง หน้าต่างการจัดการฐานข้อมูลออกมานะคะ ให้เป็นตารางโดยเลือกหัวข้อตารางนะคะ แล้วเลือกไฟล์ตารางที่สร้างไว้นะคะ ตัวอย่างนี้นะคะ เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเรามีการสร้างตาราง Table 1 ขึ้นมาถูกไหมคะ เราก็ทำการดับเบิลคลิกหรือว่าคลิกแล้วเลือกเมนูเปิดก็ได้นะคะ จากรูปที่ 5.3 นะคะ อันนี้เป็นการเปิดตาราง Table 1 ที่เราเป็นผู้สร้างขึ้นมานะคะ ขึ้นมาเองนะคะ ในหัวข้อที่ 5 นะคะ โปรแกรมจะแสดงตารางฐานข้อมูลที่สร้างไว้ออกมาดังรูปนะคะ ให้ทดลองพิมพ์ข้อมูลแต่ละรายการลงไปนะคะ ฉะนั้นเมื่อเราเปิดมานะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ จะมีเป็น อย่างแนวตั้งนะคะ เราเรียกว่า field นะคะ แนวนอนเราเรียกว่า record เห็นไหมคะ ถ้านักเรียนเปิดมาใหม่ๆเนี่ยจะเป็น record จะไม่ใน record แต่ละ record จะไม่มีข้อมูลใดๆนะคะ ให้นักเรียนลองกรอกข้อมูลเติมลงไปนะคะ ตามช่องนะคะ เช่น รหัสประจำตัวนักเรียน เมื่อกี้รหัสประจำตัวนักเรียนเรากำหนดเป็น number ถูกไหมคะ เราก็ต้องกรอกข้อมูลตรงนี้ให้มันเป็นตัวอักษรตัวเลขถูกไหมคะ ถ้าเป็นชื่อนามสกุลเมื่อกี้เรากำหนดให้เป็น text ก็ต้องกรอกข้อมูลให้มันเป็นตัวอักขระหรือตัวอักษรนะคะ เช่นเดียวกันรายวิชานะคะ ก็ต้องเป็นตัวอักษรนะคะ ส่วนหน่วยกิตนั้นก็คือจะต้องเป็นตัวเลข เพราะว่าเรากำหนดชนิดของข้อมูลเป็น number นะคะ ตามอันนี้รูปที่ 5.14 นะคะ ก็คือการพิมพ์ข้อมูลนะคะ มุมมองที่แสดงออกมานี้นะคะ เราเรียกว่าตารางป้อนข้อมูลนะคะ หรือ Table Data Sheet นะคะ โดยแสดงข้อมูลในตารางเป็นลักษณะของแถวและคอลัมน์นะคะ โดยในแต่ละแถวนะคะจะเป็นระเบียงแต่ละระเบียงนะคะ ส่วนแนวคอลัมน์นะคะจะเป็นรายการ หรือที่เราเรียกว่า field นะคะ โดยเรียงลำดับรายการเหมือนกับการกำหนดในมุมมองตารางการออกแบบนะคะสำหรับช่องแต่ละช่องนะคะ เราเรียกว่าเซลล์นะคะ เมื่อป้อนข้อมูลเข้าไปจน ครบระเบียงแล้วนะคะ สามารถป้อนข้อมูลระเบียงต่อไปได้ โดยการคลิกที่ปุ่ม Record Negative นะคะNavigator นะคะ เพื่อเพิ่มระเบียงต่อไปนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ อันนี้คือปุ่มเพื่อเพิ่มระเบียงนะคะ 5.2 นะคะ การสร้างและการประมวล ผลฐานข้อมูลนะคะ โปรแกรม Microsoft Access 2003 นี้นะคะ เป็นการเก็บข้อมูลเป็นฐานข้อมูลแล้วนะคะ เรายังสามารถประมวลผลข้อมูลที่เก็บไว้อยู่ได้อีกด้วยนะคะ เช่น การเรียกข้อมูลบางอย่างส่วนที่เราสนใจออกมาที่เราเรียกว่าคำถามหรือที่เราเรียกว่า query นะคะ การสร้างฟอร์มเพื่อการกรอกรายละเอียดลงในตารางนะคะ หรือการนำข้อมูลมาแสดงเป็นรายงานนะคะ จากหัวข้อที่ผ่านมาจะพบว่าหากต้องการสร้างฐานข้อมูลสำหรับงานใดงานหนึ่ง ผู้ออกแบบจะต้องกำหนดค่าในตารางที่เก็บข้อมูลนะคะ จะต้องประกอบด้วยรายการอะไรบ้างนะคะ และแต่ละรายการนะคะจะต้องเก็บข้อมูลประเภทใดนะคะ และจะ ได้เห็นรายการใดเป็นคีย์หลักนะคะ เพื่อใช้ในการค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ถ้าหากต้องการสร้างฐานข้อมูลเก็บสินค้าให้กับร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ พิจารณาว่าฐานข้อมูลนั้นจะต้องมีรหัสสินค้า ชื่อสินค้า ราคาสินค้า และจำนวนสินค้าคงเหลือนะคะ การสร้างฐานข้อมูลสามารถทำได้ดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่1นะคะ ให้นักเรียนคลิกเลือกที่เมนูและเลือกแฟ้มนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ ให้นักเรียนคลิกเลือกที่ ฐานข้อมูลเปล่า แล้วเลือกว่าเลือกฐานข้อมูลเปล่าขึ้นมานะคะ ตามรูปที่ 5.16 นะคะ อันนี้นะคะคือการสร้างฐานข้อมูลขึ้นมานะคะ จากนั้นนะคะเลือกโฟลเดอร์สำหรับเก็บฐานข้อมูลที่สร้างขึ้นนะคะ จากนั้นกำหนดชื่อฐานข้อมูลแล้วคลิกปุ่มโอเคนะคะ ในหน้าที่นี้นะคะเราตั้งชื่อ Table ใหม่นะคะว่า Data 2 นะคะ ข้อ 3 นะคะ จากการออกแบบตารางข้อมูลนะคะ โดยคลิกเลือกปุ่มตารางนะคะ จากนั้นเลือกตารางในมุมมองของการออกแบบนะคะ แล้วคลิกเมนูเปิดนะคะ เพื่อโปรแกรมจะสร้างตารางออกมาให้กำหนดชื่อเขตข้อมูลนะคะ หรือชนิดของข้อมูลและคำอธิบายนะคะ ตามรูปที่ 5.18 นะคะ อันนี้ก็คือการกำหนดชื่อและเขตของข้อมูลนะคะ ทีนี้รายการที่เราจะทำการกำหนดชื่อกำหนดลงไปนะคะ ตามข้อที่ 4 นะคะ ก็คือ เรากำหนดเขตชื่อเขตข้อมูลและชนิดของข้อมูลดังนี้นะคะ ก็คือ ระเบียงแรกนะคะ หรือ field แรกนะคะ เราใช้ให้เก็บรหัสสินค้านะคะกำหนดชนิดข้อมูลเป็น number นะคะ ต่อมานะคะ ชื่อสินค้านะคะกำหนดชนิดข้อมูลเป็น text นะคะ ราคาสินค้านะคะกำหนดชนิดข้อมูลเป็น number เช่นกันนะคะ และคงเหลือนะคะ หมายถึงยอดเงินคงเหลือนะคะกำหนดให้ชนิดเป็น number นะคะ หรือตัวอักษรนะคะ นอกจากนี้นะคะยังสามารถกำหนดคำอธิบาย ของรายการแต่ละประเภทได้อีกด้วยนะคะ จากนั้นให้เลือกรายการรหัสสินค้าคีย์หลัก โดยคลิกที่แถวรหัสสินค้าแล้วคลิกที่รูปกุญแจนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ เราจะกำหนดคีย์หลักได้ 2 กรณีนะคะ ก็คือ 1 นักเรียนเลือกที่ field หรือว่า record ที่นักเรียนต้องการให้เป็นคีย์หลักนะคะ ต่อจากนั้นไปที่เครื่องมือ toolbar นะคะ จะมี รูปที่เป็นรูปกุญแจอยู่นะคะ เมื่อคลิกเลือกปุ๊บนะคะ field นี้นะคะ หรือเขตข้อมูลนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นคีย์หลักทันทีนะคะ ต่อมานะคะเมื่อกำหนดรายการในตารางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คลิกปุ่มบันทึกนะคะ จากนั้นตั้งชื่อตารางนะคะ ในตัวอย่างนี้ตั้งชื่อว่า table 1 นะคะ และคลิกตกลงนะคะ ในข้อ 6 นะคะ เมื่อต้องการบันทึกข้อมูลรายการให้เลือกเมนูมุมมองนะคะ จากนั้นนะคะเลือกมุมมองแผ่นข้อมูลนะคะ ตามรูปรายการตามรูปที่ 5.21 นะคะ อันนี้ก็คือการเลือกมุมมองนะคะ ในส่วนข้อ 7 นะคะ โปรแกรมจะแสดงตารางสำหรับบันทึกข้อมูลออกมานะคะ และสามารถปรับค่าความกว้างตารางได้ตามความเหมาะสมนะคะ ให้ทดลองบันทึกข้อมูลลงไปดังนี้นะคะ นักเรียน พอนักเรียนเปิดออกมาในรูปแบบของ แผ่นมุมมองข้อมูลแล้วนะคะ ก็จะเป็นตารางต่างๆนะคะ เป็น field เป็น record ต่างๆ ให้นักเรียนเพิ่มข้อมูลลงไปได้เลยนะคะ ดังตัวอย่างที่ 5.22 นะคะ ต่อมานะคะเมื่อบันทึกข้อมูลตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้กดปุ่มบันทึกนะคะ เพื่อบันทึกข้อมูลนะคะ ตามรูปที่ 5.23 นะคะ อันนี้แสดงรายการตารางข้อมูลนะคะ ข้อ 8 นะคะ เมื่อบันทึกข้อมูลลงไปแล้วนะคะ หากต้องการบันทึกข้อมูลเพิ่มเติมทำได้โดยการเปิดไฟล์ขึ้นมาใหม่นะคะ จากนั้นคลิกชื่อตาราง Table 1 นะคะ แล้วคลิกปุ่มเปิดโปรแกรมนะคะ แสดงตารางออกมา เราสามารถแก้ไขข้อมูลและเพิ่มรายละเอียดข้อมูลลงไปใหม่ได้นะคะ ดังรูปที่ 5.24 นะคะ เป็นการแสดงการบันทึกข้อมูลนะคะ และการเรียกข้อมูลขึ้นมากรอกข้อมูลใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะในหัวข้อใหม่นะคะ การทำข้อคำถามนะคะ หรือที่เราเรียกว่า query นะคะ เมื่อมีการเก็บข้อมูลในฐานข้อมูลแล้วนะคะ เราสามารถสอบถามหรือปรับปรุงฐานข้อมูลได้นะคะ เช่น การสอบถามข้อมูล การลบข้อมูล การแก้ไขข้อมูล โปรแกรม Microsoft Access มีเครื่องมือใช้ในข้อคำถามข้อมูลได้นะคะ เราเรียกว่า query นะคะ ตัวอย่างเช่นจากการเก็บข้อมูลสินค้านะคะ เราสามารถ query เพื่อหาว่าสินค้าตัวใดนะคะ มีจำนวนคงเหลือมากที่สุด และราคาเฉลี่ยของสินค้านะคะ ถ้าหากมีสินค้าอยู่ในฐานข้อมูลจำนวน 4 รายการนะคะ ค่าเฉลี่ยของสินค้าเท่ากับ 27.625 นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ อันนี้เป็นการแสดงการเลือกสินค้านะคะ ราคาสินค้านะคะ การสร้าง query นะคะจากตารางเพื่อให้หาราคาสินค้าเฉลี่ยของจำนวนสินค้าทั้งหมดนี้นะคะ สามารถทำได้ดังนี้นะคะ 1 ก็คือเปิดโปรแกรม Microsoft Access นะคะ เราเรียกไฟล์ฐานข้อมูลขึ้นมานะคะ เรียกหัวข้อแบบสอบถาม แล้วคลิกปุ่มสร้างนะคะ ต่อจากนั้นนะคะ โปรแกรมจะสร้าง query ออกมานะคะ ให้เลือกตัวช่วยสร้างแบบสอบถามอย่างง่ายนะคะ แล้วคลิกโปรแกรมตกลงนะคะ ซึ่งถ้านักเรียนมีความชำนาญนักเรียนไม่ต้องเลือกปุ่มตัวช่วยสร้างอย่างง่ายก็ได้นะคะ นักเรียนสามารถใช้การออกแบบเองได้นะคะ แต่ในหน้าที่นี้นะคะ เป็นตัวอย่างให้นักเรียนเลือกตัวสร้างแบบง่ายก่อนนะคะ ข้อ 3 นะคะ โปรแกรมจะให้เลือกตารางฐานข้อมูลในตัวอย่างนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือก Table นะคะ Table 1 ที่จะสร้างไว้ในตารางนะคะทำตามขั้นตอนที่ 5.27 นะคะ นักเรียนสังเกตนะคะ 5.27 นะคะ เขาจะมี Table ให้นักเรียนเลือกนะคะ นักเรียนก็คลิกเลือก Table 1 นะคะ แล้วก็โยนไปใน ฟากที่ขวานะคะ ก็คือกดถัดไปนะคะ ต่อมานะคะ โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างให้เลือกสรุปนะคะ จากนั้นคลิกที่ปุ่มตัวเลือกของสรุปนะคะ ดังรูป 5.28 นะคะ นักเรียนถัดจาก 5.27 นะคะ ก็จะมาเจอหน้า dialog นี้นะคะ เมื่อคลิก dialog นี้เสร็จนะคะ ก็คลิกปุ่มถัดไปนะคะ ต่อจากนั้นนะคะในรายการที่ 5 นะคะ โปรแกรมจะแสดงหน้าต่างต่อไปให้คลิกเรื่อง average นะคะ เพื่อหาค่าเฉลี่ยจากนั้นให้เลือกนับจำนวนข้อมูลจากรูปที่ 5.29 นะคะ อันนี้นะคะ 5.29 นะคะ การเลือกการสรุปนะคะ ต่อมานะคะในขั้นตอนที่ 6 นะคะ โปรแกรมจะแสดงตารางค่าเฉลี่ยของสินค้าและจำนวนสินค้าออกมา ดังรูปที่ 5.30 นะคะ อันนี้ก็คือรายการสินค้านะคะ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าจากตารางแรกนะคะ เรามีทั้งหมด 4 field นะคะ หรือ 4 เขตข้อมูลนะคะ แต่เมื่อเรามีการทำ query นะคะ เราต้องการรู้ข้อมูลเพียงบางอย่างของโปรแกรมเท่านั้นนะคะ เราสามารถเลือกออกมาได้ และก็จะออกมาเหลือแค่ข้อมูลที่เราสอบถามได้เท่านั้นนะคะ